นะครับลูกค้ามารับ Honda CB 1,100 RS นะครับนี่มาแป๊บเดียวออกเลยนะครับคันนี้รถสวยนะฮะ ลูกค้ามาเห็นปุ๊บรีบจองเลย อันนี้ไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยครับ พร้อมขับขี่กลับบ้านนะฮะ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับตัว CB 1,100นะครับตอนนี้มีเหลือคันนี้นะครับ CB 1,100 EX นะฮะรถคันนี้เป็นรถจดปี 2020 นะครับวิ่งมา 23,000 กว่ากิโลเมตรนะฮะราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะฮะดาวน์เริ่มต้นแค่เพียง 17,600 บาทนะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะฮะติดต่อเซลล์ตั้มได้เลยนะครับ 063-565-3545 นะครับหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ